พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขวัญข้าวแห่งแผ่นดิน ด้วยพระบารมีปกเกล้าของพระเจ้าแผ่นดิน ที่ทรงเป็นมิ่งขวัญของการเพาะปลูกทำนาทำไร่ พระองค์ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการบำรุงแผ่นดินและจัดการน้ำ จนทำให้การเพาะปลูกนั้นมีผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้ประเทศมีรายได้และความมั่นคงตลอดมา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันมากล้นสุดพรรณนา พระองค์จึงทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ผู้สืบสานรักษาต่อยอดแผ่นดินเกษตรจากพระบรมชนกนาถพระบรมราชชนนีและบุรพกษัตริยาธิราชเจ้าแห่งสยาม จากสุโขทัยในน้ำมีปลาในนามีข้าว สู่กรุงศรีอยุธยาเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ สู่กรุงธนบุรียุคสมัยของการขยายพื้นที่ทำนา และกรุงรัตนโกสินทร์ ที่พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงทำนุบำรุงส่งเสริมและจัดการด้านการเกษตรมาอย่างต่อเนื่อง รัชกาลที่หนึ่งทรงฟื้นฟูราชประเพณีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เกิดโรงสีข้าวในรัชกาลที่สี่ มีกระทรวงเกษตราธิการในรัชกาลที่ห้า โดยทรงตั้งนาทดลองที่คลองรังสิต รัชกาลที่หกทรงเป็นนักอนุรักษ์พันธุกรรมทรงรวบรวมข้าวพันธุ์ดีจากทั่วราชอาณาจักรจำนวน สี่พัน ตัวอย่างมาคัดเลือกหาพันธุ์ที่ดีที่สุด รัชกาลที่เจ็ด ทรงนำข้าวไทยไปประกวดข้าวโลกที่ประเทศแคนาดาส่งผลให้ข้าวพันธุ์ปิ่นแก้วได้รับรางวัลชนะเลิศพร้อมรางวัลอื่นอีกแปดรางวัล รัชกาลที่แปดทรงให้กำเนิดวันข้าวและชาวนาแห่งชาติวันที่ห้ามิถุนายน รัชกาลที่เก้าทรงมีพระราชดำรัสว่าข้าวเป็นศักดิ์ศรีของคนไทย คนไทยไม่ควรซื้อข้าวกิน และมีพระราชดำรัสเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ความว่า ข้าวต้องปลูกเพราะอีกยี่สิบปีประชากรอาจจะแปดสิบล้านคนข้าวจะไม่พอถ้าลดการปลูกข้าวไปเรื่อยๆข้าวจะไม่พอเราจะต้องซื้อข้าวจากต่างประเทศเรื่องอะไรประชาชนคนไทยไม่ยอมคนไทยนี้ต้องมีข้าวแม้ข้าวที่ปลูกในเมืองไทยจะสู้ข้าวที่ปลูกในต่างประเทศไม่ได้ เราก็ต้องปลูก อีกทั้งทรงโปรดให้ใช้พื้นที่ในพระราชวังสวนจิตรลดาเป็นที่ทำนาปลูกข้าว จัดตั้งศูนย์ศึกษาพัฒนาการเกษตรขึ้นทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่โครงการในพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สิบ มหาราชาผู้ทรงพิทักษาทรัพย์แผ่นดิน พระองค์ทรงมุ่งมั่นสืบสานแผ่นดินข้าวแผ่นดินเกษตรมาตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์ทรงตามเสด็จพระบรมชนกนาถพระบรมราชชนนีภาพที่พระองค์ทรงขุดดินทรงปลูกต้นไม้ทรงขับรถไถนาทรงหว่านข้าวทรงเกี่ยวข้าวเป็นภาพที่เจนตาประชาราษฎร์มาจนถึงทุกวันนี้พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการส่งเสริมพัฒนาบำรุงขวัญให้กำลังใจแก่เกษตรกรเสมอมา ยกตัวอย่างเช่นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีหว่านข้าวพันธุ์ปทุมธานีหนึ่งณแปลงนาบ้านนาป่าตำบลบางงามอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อเป็นสิริมงคลสร้างขวัญกำลังใจแก่เกษตรกรผู้ประกอบอาชีพทำนา และเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นองค์ประธานในพิธีเกี่ยวข้าวดังกล่าวด้วย คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นในพระองค์เพื่อยกระดับองค์ความรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีการเกษตรแผนใหม่แก่พสกนิกร พระองค์ทรงรับโครงการไว้ในพระราชานุเคราะห์ ทรงพระราชทานพระราชานุญาตอัญเชิญพระนามาภิไธยย่อไว้ในเครื่องหมายตราสัญลักษณ์โครงการพระองค์ได้พระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ในพื้นที่สวนบ้านกองแหะหมู่ที่สี่ตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่จำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไร่ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อดำเนินการในลักษณะคลินิกเกษตร พระราชทานนามว่าเกษตรวิทยาแปลว่าปราชญ์แห่งการเกษตร พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พืชพันธุ์ที่งดงามอุดมสมบูรณ์และรอยไถแรกแห่งขวัญกำลังใจและสิริมงคลแก่เกษตรกร อาชีพหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิต คือความงามสง่าของพระราชพิธีแห่งสยามประเทศที่สืบทอดมาแต่ครั้งสุโขทัย ได้ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกว่าเป็นพระราชพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ที่พระมหากษัตริย์ไทยทรงสืบทอดนำปฏิบัติเพื่อพระสกนิกรและความเจริญรุ่งเรืองของชาติบ้านเมือง และที่สำคัญในห้วงของสถานการณ์โควิด ประชาชนยากลำบาก พระองค์ทรงพระราชทานจัดสรรที่ดินฟาร์มตัวอย่าง ที่สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานไว้ทั่วประเทศ เริ่มต้น สามสิบ แห่ง จากจำนวนทั้งหมด หกสิบเอ็ด แห่ง และเหนืออื่นใด ทรงต่อยอดเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระราชบิดา โดยใช้พื้นที่ฟาร์มตัวอย่าง เพื่อสืบสานและต่อยอดพระราชปณิธานของพระราชบิดา ในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล เพื่อให้ประชาชนมีรายได้ และเรียนรู้ที่จะสืบสานทฤษฎีใหม่ เป็นการจัดการพื้นที่ซึ่งเหมาะกับพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นการผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติ เพื่อเป็นตัวอย่างต่อไป จุดประสงค์หลักคือให้ประชาชนมีรายได้ เลี้ยงครอบครัว และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พึ่งพาตนเอง ขยายผลทฤษฎีใหม่โดยประยุกต์เข้าด้วยกัน พระหัตถ์แห่งพระมหากษัตริย์ไทยที่คอยประคับประคองให้ชาวไทยอยู่ในแผ่นดินอย่างสุขสบาย ไม่ว่าจะยุคสมัยไหน พระองค์ก็จะยังอยู่เคียงข้างประชาชนของพระองค์ชั่วนิจนิรันดร์